วันนี้เราจะมาติดตั้ง ตัวแผงกันหนูกันงู เข้ารถกันครับก็เริ่มจากการ ถอด ไส้กรองแอร์ออกมาดูก่อนว่าปัญหา มันเป็นยังไงเนาะอันนี้เราก็จะมา ปลดล็อกมันลงแล้วก็ดูอันนี้คือช่องแอร์นะครับที่มีไส้กรองแอร์อยู่แล้วก็ดึงกิ๊บล็อก ตัวแอร์ออกมานะครับบีบ มันก็จะออกมา ครับนี่ครับ บีบลงอันนี้ครับดึงไส้กรองแอร์ออกมาเนี่ยครับเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมกลิ่นรถเราเหม็นฉี่หนูหรืออะไรครับเพราะหนูชอบเข้าไปฉี่เห็นไหมครับทั้งมีเศษใบไม้เศษอะไรที่ทำให้ เข้าไปอยู่ในพัดลมแอร์แล้วมันดัง แก๊กแก๊กแก๊กอะไรเงี้ยครับอันนี้อุปกรณ์ก็จะมีตัวถอดกิ๊บล็อกมีตะแกรงแอร์มีน้ำยา 3M ถ้าไม่มีก็ได้ครับอันนี้ นี่ก็ เปิดฝากระโปรงออกมาจะอยู่ฝั่ง คนขับ ไม่ใช่ฝั่งคนขับฝั่งคนซ้อนนะครับก็คือ ก็ ถอดกิ๊บล็อกออก นะก็จะมีทั้งหมด5จุดนะครับ มี5ตัวแล้วก็ตัวบนก็ดึง ตัวเล็กตัวนอกนะไม่ใช่ถอดตัวใหญ่นะครับจะถอดยากนะก็เอาแผง จิ้งหรีดออกมาเราเรียกมันแผงจิ้งหรีดแล้วกันครับก็จะเห็น ช่องลมนะครับ2ช่องเนาะใช่ไหม นี่แหละช่อง2ช่องนี้ที่หนูเข้าไปครับให้เราทำความสะอาดก่อนครับถ้าเกิดว่า ใครที่มีน้ำยา 3M ก็เตรียมไว้จะใช้น้ำยา 3M ทาเพื่อให้ ตัว กันหนูนะครับมัน ติดได้ แข็งแรงแล้วก็แน่นมากขึ้นนะครับก็ทำความสะอาดก็ทาน้ำยา 3M เนาะ ครับอันนี้ก็เป็นที่สั่งซื้อมาจาก Shopee Lazada นี่แหละครับตะแกรงทำสำเร็จมาละก็แกะกาว 3M ออก ครับ แล้วก็ติดตั้งมันจะมีเทคนิคการติดตั้งอยู่นิดหนึ่งก็คือ ถ้าคนที่ไม่รู้เนาะก็จะว่าเฮ้ยทำไมตะแกรงมันถึง ขนาดเท่ากันแต่ช่องลม2ช่องมันไม่เท่ากันอันนี้สำหรับ Ford Ranger นะครับ ก็ จะ ต้องดูนะครับก็คือเทคนิคการติดตั้งคือ ให้เราใส่ จากช่องที่ใหญ่นะครับไม่ใช่ไปใส่จากช่องที่เล็กครับใส่จากช่องที่ใหญ่ก่อนแต่ ให้ไปติด ฝั่งช่องเล็กก่อนคือใส่สอดตะแกรงเข้าไปจากช่องใหญ่แล้วก็ไปติดที่ ฝั่ง ช่องเล็กก่อนเพราะว่าช่องเล็กเนี่ยมันไม่สามารถเอาตะแกรงใส่เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวจะลองเอาตะแกรงใส่จากช่องเล็กให้ดูติดตั้งก่อนอันนี้ติด มันจะมีล็อกของมันอยู่ ครับใส่เข้าไปจะลงล็อกพอดีเลยให้ดูล็อกให้ดีนะครับเดี๋ยวจะลองเอาตะแกรงมาใส่ช่องเล็กให้ดูนะครับตะแกรงไม่สามารถเข้าไปได้สำหรับช่องนี้เนาะ แล้วก็ นะครับใส่ยังไงก็ติด ส่วนช่องเนี้ย ช่องใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเทคนิคการใส่อีกอย่างหนึ่งถ้าเราใส่ไม่ถูกก็จะใส่ไม่เข้าเดี๋ยวขอแกะกาวเดี๋ยวจะลองทำท่าใส่แบบผิดวิธีให้ดูครับว่ามันไม่สามารถใส่ ได้ ครับ ให้เราหมุนตัวอักษรขึ้นด้านบนครับแล้วแกะกาวก่อน นี่ครับถ้าเกิดว่าเรา ดัน ลงด้านล่างครับพื้นที่เหลือน้อยมันจะไม่สามารถเอาตะแกรงเข้าไปได้ทั้งหมดให้เรา มันติดพื้นด้านล่างให้เราอ่ะพลิกตะแกรง ครับใส่แล้วก็ดันขึ้นด้านบนมันถึงจะง่ายนะครับบางคน ไม่ได้คิดตรงนี้ก็จะใส่ยาก ครับให้เราดันเข้าไปแล้วก็ ดึงขึ้นด้านบนครับก็ได้แล้วแล้วก็ใส่ ให้มันลงล็อกมันจะมีล็อกกั้นอยู่พอดีครับก็แปะลงไป อันนี้ก็เป็นอันการติดตั้งตะแกรง เสร็จสมบูรณ์ละครับ ก็ตรวจสอบความแน่นหนาความแน่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ความถูกต้องว่าปิด ช่องหมดไหมครับอันนี้ก็ดู ความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ครับสวยงามเนาะก็ อันนี้หนูงูแมงสาบอะไรที่ตัวใหญ่นะก็ไม่สามารถเข้าได้ละอันนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นอับแล้วครับ เสร็จแล้วก็ประกอบแผงจิ้งหรีดคืนอันนี้หลักๆให้เน้นกดตรงขอบกระจกให้ลงล็อกครับขอบกระจกจะมีล็อกอยู่ พอ เสร็จแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกคืนตำแหน่งครับ มันมาเน้นตรงขอบกระจกด้านคนซ้อนนิดนึงมันจะมีตัว แผงเล็กๆอยู่อันนั้นให้ใส่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพราะเราถอดเราก็จะถอดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเอาแผงตัวเล็กให้ดูครับ นี่ครับแผงตัวเนี้ยก็ให้รูมันตรง นะครับมันจะมีเขี้ยวเกาะอยู่กับขอบ ของแก้ม ครับ ใส่ตรงแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกก็ เป็นอัน เสร็จสิ้นครับก็เมื่อกี้เราถอดไส้กรองออกไปแล้วเราก็ไปเอาไส้กรอง ตัวใหม่มาใส่ครับ อันนี้เสร็จแล้วใส่ไส้กรองเข้าไปแล้วก็ ปิด เกะ คืนครับขอบคุณที่ติดตามครับนี่เป็นการเสร็จสิ้นนะก็เดี๋ยว ติดตามไว้เดี๋ยวรอบหน้าจะมีวิดีโอใหม่ๆมานำเสนอขอบคุณ